ค่ะ สำหรับวันนี้ มาถึงวันที่ห้านะพันวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส ที่เราดูกันมาระหว่างอายุ สิบหก ถึง เจ็ดสิบ ปีนะคะ บางทีก็เจ็ดสิบสองมั่ง แต่ไม่ถึงแปดสิบเนาะ อ่าแล้วจะอ่าน คนเกิดวันพฤหัสนะคะระหว่างอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปี อ่าพระพุธแทรกพระฤหัสระยะนี้ จะได้ที่อยู่อาศัย อ่าและกิจการงานดี ได้ทรัพย์สินต่างๆ ควรบูชาพระพุธพฤหัส โชคลาภจะดีจะบังเกิดผลสำเร็จจะดียิ่งยิ่งขึ้น ต่อไประหว่างอายุ สิบแปด สิบเก้า ปี พระเสาร์แทรกพระฤหัส จงระวังจะเสียทรัพย์ และมีศัตรูหาเรื่อง ให้เดือดร้อน หรือผู้ใหญ่จะกล่าวโทษให้ ควรบูชาพระเสาร์พระฤหัส จึงจะดี โทษจะเบาบางลงนะ ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ ปีกับอีกห้าเดือน พระราหูเสวยอายุและ พระราหูเสวยตัวเอง ระวัง จะเจ็บ จะเจ็บไข้หรือเกิดคดีความ ได้รับความลำบากต่างๆควรบูชา ควรบูชา พระราหูจะเบาบางลงบูชาพระราหูนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัส ระหว่างอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปี พระศุกร์แทรกพระฤ พระศุกร์แทรกพระราหู ในระยะนี้ ทำธุรกิจต่างๆมีผลดีมาก มีลาภได้ทรัพย์สินเงินทอง และทรัพย์สิ่งของต่างๆ และมีผู้หญิงคอยให้ ความสนิทสนมอยู่เสมอ ควรบูชาพระศุกร์พระราหู จะได้รับโชคลาภ จะเด่นชัดขึ้นกว่าเดิม ต่อไปสำหรับคนเกิดระหว่างอายุ ยี่สิบสาม ปี วันพฤหัสนะคะ พระอาทิตย์แทรกพระราหู ระยะนี้จะได้คู่ครอง จะมีโชคลาภดี มีผู้ใหญ่คอยอุปการะช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่ บั้นปลายมีศัตรู แต่ปลายปีไม่ใช่บั้นปลาย ปลายปี ปลายปี <laughs> ปลายปีมีศัตรู หรือ หรือเหตุการณ์ไม่ค่อยดีนะ อืม ควรระวัง ควรระวังเร่งบูชาพระอาทิตย์กับพระราหู เหตุการณ์จะคลี่คลายดีขึ้น อืม มีศัตรูนะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ต่อไปวันจันทร์ เออ พระจันทร์วันพฤหัส พระพฤหัส ต่อไปพระฤหัส วันพระฤหัส ระหว่างอายุ ยี่สิบสี่ กับอีกหกเดือน ยี่สิบสี่ กับอีกหกเดือนนะ พระจันทร์แทรกพระราหู จงระวังจะมีเรื่อง เดือดร้อนเกิดขึ้น จะมีผู้ หาเรื่อง จะมีคนหาเรื่องนะ ใส่ความให้ได้รับความทุกข์ ควรบูชาพระจันทร์ กับพระ ราหูจึงจะดีขึ้น ต่อไประหว่างอายุ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้า นี้เบญจเพสนะคะ พระอังคารแทรกพระราหู ส่วนมากเบญจเพสเนี่ยจะไม่ค่อยดีกัน จะเสียทรัพย์สินต่างๆ และจะเจ็บไข้เสียเลือด เสียเลือดเสียเนื้อ เสียเลือดเนื้อ จะถูกใส่ความอย่างไม่เป็นธรรม อย่าเชื่อ อย่าเชื่อใจคนง่าย ควรบูชา พระอังคารกับพระราหู จึงจะบรรเทาเบาบางลง อ่า ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปี พระพุธแทรกพระราหู ระยะนี้ดี ทำกิจการงานต่างๆ มีผลดี จะได้ทรัพย์สินต่างๆ มีผู้ใหญ่ให้ลาภ แต่ภายหลังระวังศัตรู ผิวเนื้อดำแดงให้ร้าย ควรบูชาพระพุธกับพระ ราหู โชคจะดีขึ้นนะ โชคลาภจะดีขึ้นนะ ควรบูชานะคะ ต่อไประหว่างอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปี วันเสาร์ โอ้ วันอาทิตย์ วันพฤหัส ทำไมต้องบอกวันเสาร์อยู่เลยนะ วันวันอยู่เลยนะ พระวันพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์แทรกพระราหู ไม่ใช่พระศุกร์นะ พระเสาร์แทรกพระราหู ในระยะ ในระยะถ้าครบ ยี่สิบแปด วันปุ๊บเนี่ยนะ เขาบอกว่าภายใน ภายใน สิบ วันที่จะ ที่ ที่ร้ายนะ ครบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่นะ สิบ วันแรกเนี่ย เป็นวันที่ร้าย จะเสียทรัพย์สินต่างๆ แต่พ้นไปแล้วจะบังเกิดผล บังเกิดลาภผล ต่างๆ จะได้มิตรที่ดี ให้เราพึ่งพาอาศัยได้ นำโชคลาภมาให้ได้ ทรัพย์สินดี ทรัพย์สินดีมาก ควรบูชาพระเสาร์กับพระราหู จะให้โชค และจะดีขึ้นมาก จะให้โชค ต่อไประหว่างอายุ ระหว่างอายุ สามสิบ สามสิบเอ็ด ปี พระฤหัสแทรกพระราหู ระยะนี้ห้ามเดินทางไกล มีภัย และมีผู้หญิงผิวขาว ผู้หญิงขาวหาเรื่องให้ ได้รับความเดือดร้อน แต่ต่อไปจะได้ทรัพย์สิน เงินทองดี มีชื่อเสียง ควรบูชาพระฤหัสกับพระราหูจะบังเกิดลาภผลดีมาก ต่อไประหว่างอายุ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ปี สี่ปียาวเลย พระศุกร์เสวยอายุ และพระศุกร์เสวยตัวเอง ระยะนี้ดีมาก จะได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ จะได้ทรัพย์สมบัติอันดีงาม และสิ่งของต่างๆ เป็นอันมาก ตลอดกับที่อยู่อาศัยสุขสบายดี และได้คู่ครอง ได้คู่ครองด้วย ควรบูชาพระศุกร์จะดีมาก อืม ดีที่สุดเลยเนาะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัส ระหว่างอายุสามสิบหกปี พระอาทิตย์แทรกพระศุกร์ ระวังเจ็บ ไข้ ในส่วนต่างๆ เจ็บปวดในส่วนต่างๆ ของร่างกายและ ระวังชายผิวแดง ชายผิวดำแดง ไม่ใช่แดง <laughs> คนอะไรสีแดง <laughs> ชายผิวดำแดง เป็นศัตรู หรือถูกใส่ความ ทำให้เดือดร้อนรำคาญใจ ควรบูชาพระอาทิตย์ กับพระศุกร์จึงจะบรรเทา ต่อไประหว่างอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า ปี พระจันทร์เสวย พระจันทร์แทรกพระศุกร์ ช่วงนี้มีโชคลาภทรัพย์สินต่างๆ และได้คู่ครอง ทำกิจการงานประสบผลดียิ่ง ควรบูชาพระจันทร์กับพระศุกร์ โชคลาภจะดีมากๆ จะได้คู่ครองด้วยนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ต่อไปอายุ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ปี พระอังคารแทรกพระศุกร์ โชคลาภดี ดีอีกแล้ว ดีติดกันหลายปีเนี่ย โชคลาภดี กิจการงานดี จะได้บุตรบริวาร หรือ คู่ครอง น่าได้คู่ครองอีกแล้ว ห้าปีเลยที่ดีกันมาเนี่ย สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด ดีหมดเลย ถึงไหนละ จะได้บุตรบริวารหรือคู่ครอง ควรบูชาพระอังคารกับพระศุกร์ โชคลาภจะบังเกิดผลดี เป็นไรไฟแวบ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  เหมือนไฟมันแวบแวบแวบ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสระหว่างอายุ สี่สิบห้า สี่สิบหก ปี พระเสาร์แทรกพระศุกร์ ระวังจะเสียทรัพย์ ระวังจะเสียของรัก และเกิดเหตุทะเลาะวิวาท กับ ทะเลาะวิวาทระหว่าง ระหว่างคู่ครอง หรือจากที่อยู่ หรือเสียทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ควรบูชาพระเสาร์กับพระศุกร์จึงจะบรรเทา บรรเทาลง ต่อไประหว่างอายุ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ พระฤหัสแทรกพระศุกร์ ระยะนี้ทำอะไรเกิดลาภผลดีทุกอย่าง